หลังจากติดตั้งขาตั้งเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์จะเป็นการเริ่มต้นการใช้งานขาตั้ง ให้ทำการกดปุ่ม M ค้างไว้ หน้าจอกระพริบเป็นเครื่องหมายขีดกระพริบ ระดับปรับขึ้นไปอยู่ระดับสูงสุด อาจต้องใช้เวลาเป็นวิธีการปรับตั้งค่าต่างๆ จากโรงงานหน้าจอจะแสดงผลเป็น 1,650 มิลลิเมตร เป็นระดับสูงสุดของขาตั้งให้ทำการปรับระดับลงมาเพื่อติดตั้งหน้าจอ ควรปรับระดับให้เหมาะสม หลังจากได้ระดับความสูงที่เหมาะสมแล้วให้ทำการติดตั้งหน้าจอ ให้ประกอบขาเข้ากับตัวหน้าจอ ซึ่งในกล่องจะมีมาให้ หลังจากติดตั้งและล็อกขาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำการกดปุ่ม M 1 ครั้ง หน้าจอจะแสดงผลเป็น S จากนั้นให้กดปุ่มล็อกค้างไว้หน้าจอจะแสดงผลเป็น DN และความสูงปัจจุบันให้ทำการกดปุ่มเลื่อนจอทีวีลงมา โดยระยะห่างขอบจอทีวีกับขอบด้านบนของตัวขาตั้งจะต้องห่างประมาณ 10-20 เซนติเมตรให้ทำการกดปุ่ม M 1 ครั้ง ระบบจะทำการบันทึกความสูงของจอทีวีกับตัวขาตั้งไว้ เพื่อเป็นการป้องกันการเผลอไปกดปุ่มลงเพื่อล็อกไว้ไม่ให้สามารถเลื่อนลงมาต่ำจนกระแทกอาจทำให้เกิดความเสียหายกับจอทีวีและตัวเครื่องได้ ขั้นตอนการตั้งค่าหน่วยความจำเลื่อนหน้าจอไปยังตำแหน่งที่ต้องการกดปุ่ม M 1 ครั้ง หน้าจอจะแสดงผลเป็น S ให้เลือกเลข 1 2 หรือ 3 กดปุ่มใดๆ ก็ได้เช่นกดปุ่มเลข 1 จะเป็นการล็อกหน่วยความจำ จะบันทึกหน่วยความจำที่เลข 1 เลื่อนหน้าจอไปยังตำแหน่งความสูงที่เหมาะสม เช่น 150 เซนติเมตรกดปุ่ม M 1 ครั้ง หน้าจอจะแสดงผลเป็น S ให้เลือกกดปุ่มเลข 2 เพื่อบันทึกหน่วยความจำที่เลข 2 บันทึกหน่วยความจำที่ 3 ก็ทำเช่นเดียวกัน การเรียกใช้งานหน่วยความจำที่บันทึกไว้โดยกดปุ่มเลข 1 2 หรือ 3 คือการเรียกใช้งานหน่วยความจำระดับความสูงที่ตั้งค่าไว้แล้วตามต้องการมาใช้งาน โดยกดปุ่มเลขที่ตัวเครื่องหรือกดที่รีโมทก็ได้ หน่วยความจำที่เราล็อกไว้แล้วที่ตัวเครื่องจะเลื่อนตำแหน่งหน้าจอให้อัตโนมัติ ปุ่มกดล็อกระบบเพื่อความปลอดภัยกดปุ่มรูปกุญแจจะสามารถล็อกปุ่มทั้งหมดบนตัวเครื่องจะขึ้นสัญญาณไฟสีแดง เพื่อป้องกันเด็กๆอาจจะมาเผลอกดเล่นและสามารถกดปุ่มปลดล็อกได้โดยกดปุ่มรูปกุญแจค้างไว้จนขึ้นสัญญาณไฟสีเขียวเป็นปลดล็อกระบบความปลอดภัยปุ่มทั้งหมดจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ